วันนี้มาหาความสูงของดั้งหลังคาทรงโมเดิร์นหมาแหงนแบบบ้านๆนะผม คือผมจะเอาตัวอย่างความยาวของบ้านอยู่ที่ 10 เมตรนะผมแล้วทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบดูว่า ความสูงของดั้งนะครับผมกี่เซนนะครับผมจะตกอยู่ประมาณกี่องศาเอาตัวอย่าง 10 เมตรนะครับช่วงเอาเฉพาะช่วงบ้านนะครับยาว 10 เมตรเดี๋ยวผมจะมีรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับเป็นภาพ 3D นะครับเอาไว้เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมตัวแรกนะครับผมตัวแรกเนี่ย ดั้งสูง 70 เซนนะผมจะได้ความลาดเอียงประมาณ 4 องศานะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวบ้านนะครับ 10 เมตรนะครับตาม dimension เลยนะครับผม ต่อมานะครับดั้งสูง 80 เซนนะครับความลาดเอียงเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 5 องศานะดั้งจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับผม ต่อมานะครับผมจะเอาขึ้นทีละ 10 เซนนะครับผมดั้งสูง 90 เซนนะครับจะได้ความลาดเอียงอยู่ที่ประมาณ 5 องศานะผมประมาณนี้นะครับคือด้านหลังเนี่ยจะพาดบนอาเสนะฮะอันนี้เรายังไม่ได้ยกหน้ายกหลังนะครับผมอันนี้เป็นแนวทางเผื่อเป็นแนวทางนะครับผม ต่อมานะผมดั้งสูง 1 เมตรนะครับจะได้ความลาดเอียงอยู่ที่ประมาณ 6 องศานะครับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมานะผม ดั้งสูง1เมตร10 เซนนะผมจะได้ความลาดเอียงอยู่ที่ประมาณ 6 องศาเราจะสังเกตว่า ดั้งสูงประมาณ 20 เซนนะครับตัวเลขขององศาถึงจะเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมเอาตัวอย่างเอา ความสูงมาจากโปรแกรม AutoCAD นะครับเปรียบเทียบเรื่ององศานะครับผมนะ ต่อมานะครับผมดั้งสูง1เมตร20 เซนนะครับความลาดเอียงอยู่ที่ประมาณ 7 องศานะครับประมาณนี้นะ แล้วต่อมานะครับผม ถ้าดั้งสูง1เมตร30 เซนนะผม ก็จะได้ความลาดเอียงอยู่ที่ประมาณ 7 องศาเหมือนกันจะสังเกตว่า ต่อ 20 เซนนะครับความสูงของดั้งนะครับตัวเลของศามันถึงจะเปลี่ยนนะครับเอาไว้เผื่อเป็นแนวทางนะครับลองไปเปรียบเทียบใช้ดูนะครับว่าจะเอาแบบไหนดีนะผม ต่อมานะผม ถ้าดั้งสูง1เมตร40นะผมความลาดเอียงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8 องศานะครับผม คือถ้าเราจะมุงลอนคู่เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายนะผมว่าเราจะเอากี่องศาดีนะครับ ต่อมานะครับดั้งเริ่มสูงแล้วนะผมตอนนี้เมตร50 เซนแล้วผมจะได้ความลาดเอียงอยู่ที่ประมาณ 9 องศานะผมนะครับ แล้วทีนี้นะ ผมเอาเปรียบเทียบตัวสุดท้ายนะครับดั้งสูง1เมตร60 เซนนะครับเนี่ยถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีตยังไงก็ไหลสบายๆอยู่แล้วจะได้ความลาดเอียงอยู่ที่ประมาณ 9 องศานะครับประมาณนี้นะครับก็ดูหน้าบ้านนะครับจะยกขึ้นสูงนิดนึงนะฮะ คือถ้าเราจะเอาให้มุงหลังคาลอนคู่ได้นะครับกระเบื้องลอนคู่นะครับความลาดเอียงอย่างน้อยต้องอยู่ที่ประมาณ 10 องศาเพราะฉะนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณเมตร70ขึ้นไปเลยนะครับผมดั้งนะผม อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบนะผมอันนี้เอาไว้ เพื่อปรับใช้นะสำหรับท่านที่กำลังจะ สร้างบ้านนะครับทรงโมเดิร์นหมาแหงนคือเรื่องความสูงของดั้งเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบอันหนึ่งนะครับที่ทำให้บ้านเราเนี่ยหน้าตาดูสวยไม่สวยนะครับผมคือหลักๆก็แล้วแต่เราชอบนะผมสำหรับหลังคาทรงโมเดิร์นหมาแหงนเนี่ย ว่าเราจะเอาความลาดเอียงอยู่ที่ กี่เซนดีนะครับ เรื่องความสูงของดั้งนะครับ เอาไว้เผื่อเปรียบเทียบและปรับใช้นะผม คือโปรแกรมที่ผม ใช้วัดองศาเนี่ย ผมจะใช้โปรแกรม AutoCAD นะผมนะ ในการวัดองศาขึ้นมาว่าความสูงเท่านี้จะได้ความลาดเอียงกี่องศานะผมนะครับ ก็เผื่อเปรียบเทียบปรับใช้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเอาแค่ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ผมใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นเมตรละ10 เซนนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วแต่เราชอบเรื่องความสูงของดั้งหลังคานะครับผมนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ